เปิดเมนแทนธนัชชาตอบกลับคนรู้จักหลังประเด็นโดนโยงคู่ชมพู่น็อต กำลังใจหลั่งไหลให้ไม่ขาดสายสำหรับแทนธนัชชา หลังอยู่ๆก็ซวยถูกโยงข่าวที่กำลังเป็นกระแสในโซเชียล ซึ่งเธอก็ได้เข้าไปคอมเมนต์ขอบคุณเจ้าของบัญชีอินสตาแกรมบัญชีหนึ่งที่โพสต์รูปถ่ายคู่กับเธอ พร้อมแคปชั่นให้กำลังใจว่า Don't worry my sister I know you well Fighting I will always support you ซึ่งแทนคอมเมนต์ตอบกลับว่าขอบคุณค่ะพี่ เปิดเมนแทนธนัชชาตอบกลับคนรู้จักหลังประเด็นโดนโยงคู่ชมพู่น็อต กำลังใจหลั่งไหลให้ไม่ขาดสายสำหรับแทนธนัชชา หลังอยู่ๆก็ซวยถูกโยงข่าวที่กำลังเป็นกระแสในโซเชียล ซึ่งเธอก็ได้เข้าไปคอมเมนต์ขอบคุณเจ้าของบัญชีอินสตาแกรมบัญชีหนึ่งที่โพสต์รูปถ่ายคู่กับเธอ พร้อมแคปชั่นให้กำลังใจว่า Don't worry my sister I know you well Fighting I will always support you ซึ่งแทนคอมเมนต์ตอบกลับว่าขอบคุณค่ะพี่